ฎีกานี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของมาตรา 11 ซึ่งเป็นเรื่องของการบรรทุกของบนปากระวางครับประกอบมาตรา 58 เรามาดูหลักกฎหมายกันนะครับ มาตรา 11 วรรค 1นะครับผู้ขนส่งมีสิทธิ์บรรทุกของบนปากระวาง เฉพาะในกรณีที่ได้ตกลงกับผู้ส่งของ หรือเป็นการกระทำตามที่กฎหมายบัญญัติ หรือเป็นการปฏิบัติตามประเพณีทางการค้าเกี่ยวกับการบรรทุกของเช่นนั้นวรรค 2ครับถ้าผู้ขนส่งและผู้ส่งของตกลงกันให้บรรทุก หรืออาจบรรทุกของบนปากระวางได้ ผู้ขนส่งต้องจดแจ้งครับข้อตกลงดังกล่าวไว้ในใบตราส่งหรือเอกสารอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งสัญญารับขนของทางทะเลในกรณีที่ไม่มีการออกใบตราส่ง ส่วนวรรค 5ครับในกรณีที่มีความตกลงโดยชัดแจ้งระหว่างผู้ขนส่งกับผู้ส่งของให้บรรทุกของใดในระวาง ถ้าขนส่งบรรทุกของนั้นบนปากระวางให้ถือว่าผู้ขนส่งกระทำการหรืองดเว้นกระทำการตามมาตรา 60 อนุ 1ครับซึ่งมาตรา 11 วรรค 5นะครับก็จะเกี่ยวกับมาตรา 60 อนุ 1 มาตรา 60 อนุ 1นะครับเขาบัญญัติไว้ว่าการจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งตามมาตรา 58 มิให้ใช้บังคับแก่กรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 การสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลจากการที่ผู้ขนส่งหรือตัวแทนหรือลูกจ้างของผู้ขนส่งกระทำหรืองดเว้นกระทำการโดยมีเจตนาที่จะให้เกิดการสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าหรือโดยละเลยหรือไม่เอาใจใส่ทั้งที่รู้ว่าการสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้านั้นอาจเกิดขึ้นได้ครับข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับจำเลยที่1มีฐานะที่เป็นผู้ขนส่งครับเขาก็ได้รับของมาจากผู้ส่งของซึ่งในใบตราส่งนะครับด้านหลังเนี่ยก็ได้ระบุข้อความประมาณว่าสามารถที่จะบรรทุกของบนปากระวางได้ครับก็คือมีการจดแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการบรรทุกสินค้าที่เป็นประเภทเป็นเครื่องจักรเป่าแห้งครับน้ำหนัก 10,010 กิโลกรัม เป็นจำนวน1ตู้ครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ส่งไปที่ปลายทางผู้ซื้อแล้วเนี่ยเครื่องจักรเปียกน้ำครับเหตุมันเกิดมาจากที่ว่าผู้ขนส่งนะครับเขาได้บรรทุกไอ้เครื่องจักรเป่าแห้งเนี่ยบนปากระวางนั่นเองครับโดยมีแค่พลาสติกทำเป็นฐานวาง และมีลังไม้ห่อหุ้มตู้สินค้านี้ไว้เท่านั้นครับซึ่งข้อเท็จจริงมันก็มีอยู่ว่า หลังจากที่เขารู้ว่ามันเป็นเครื่องจักรเป่าแห้งแล้วนะครับผู้ขนส่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้แจ้งให้กับผู้ส่งของทราบว่ามันมีความเสี่ยงอย่างไรบ้างครับไม่ได้แจ้งเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นครับถามว่าอย่างนี้นะครับผู้ขนส่งจะต้องรับผิดในความเสียหายอย่างไรบ้างศาลท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับด้านหลังใบตราส่งมีข้อความเป็นเงื่อนไขของการขนส่งในข้อ 15 อนุ 2 เป็นภาษาอังกฤษว่าสินค้าไม่ว่าจะบรรจุในตู้สินค้าหรือไม่ได้บรรจุในตู้สินค้าผู้ขนส่งมีสิทธิ์ที่จะนำสินค้าไปวางไว้บนปากระวางเรือได้ครับถือได้ว่าการขนส่งสินค้าพิพาทครั้งนี้ได้มีการจดแจ้งข้อตกลงไว้ในใบตราส่งแล้ว ว่าผู้ขนส่งและผู้ส่งตกลงกันให้บรรทุกหรืออาจบรรทุกสินค้าพิพาทบนปากระวางได้ครับ ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลพ.ศ. 2534 มาตรา 11 วรรค 2 ก็คือเข้าตามหลักตามมาตรา 11 วรรค 2 แล้ว การนำสินค้าพิพาทบรรทุกบนปากระวางจึงไม่อาจถือได้ว่าจำเลยที่ 1 ปฏิบัติผิดข้อตกลงโดยชัดแจ้งในการขนส่งในข้อที่ให้บรรทุกสินค้าในระวางเรือตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลพ.ศ. 2534 มาตรา 11 วรรค 5 ซึ่งจะทำให้ต้องถือว่าจำเลยที่ 1 กระทำการหรืองดเว้นกระทำการตามมาตรา 60 อนุ 1 อันจะทำให้ไม่อาจจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งตามมาตรา 58 หากมีกรณีที่ต้องรับผิดแต่อย่างใดพารากราฟต่อไปนะครับแม้จำเลยที่ 1 มีข้อตกลงระบุไว้ในใบตราส่งว่าจำเลยที่ 1 มีสิทธิ์ที่จะบรรทุกสินค้าไว้บนปากระวางได้แต่เนื่องจากตู้สินค้าที่บรรจุสินค้าเครื่องจักรประเภท Vacuum Dryer พร้อมอุปกรณ์ที่เป็น Flat Rack มีลักษณะเปิดตัวตู้สินค้าที่มีเพียงฐานวางสินค้าและสินค้ามีขนาดความสูงและความกว้างเกินกว่าปกติทั้งสินค้ามีแผ่นพลาสติกและลังไม้ห่อหุ้มไว้เท่านั้นตามวิสัยของผู้ประกอบการวิชาชีพที่ย่อมต้องทราบถึงระดับความเสี่ยงต่อความเสียหายของสินค้าที่มีมากขึ้นผู้ขนส่งจึงควรให้ข้อมูลเรื่องความเสี่ยงและสอบถามผู้ส่งให้ชัดแจ้งว่ายังให้วางตู้พิพาทบนปากระวางที่ต้องถูกน้ำทะเลซัดเป็นเวลานานหรือจะให้วางใต้ระวางเรือตำแหน่งใดซึ่งจะต้องเสียค่าระวางเพิ่มสรุปว่าก็คือไม่ได้มีการแจ้งนะไปยังผู้ส่งของนั่นเองเมื่อข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่าจำเลยที่ 1 ได้มีการให้ข้อมูลและสอบถามผู้ส่งก่อนจัดวางตู้สินค้าพิพาทและได้จัดวางตู้สินค้าพิพาทบนปากระวางเรือในลักษณะที่มีความเสี่ยงกว่าปกติ ถือได้ว่าจำเลยที่ 1 มิได้กระทำการทั้งปวงเท่าที่เป็นธรรมดาและสมควรจะต้องกระทำสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพและขนของทางทะเลในการจัดระวางบรรทุกให้เหมาะสมและปลอดภัยตามสภาพของสินค้าพิพาทที่ตนรับขนส่ง เมื่อสินค้าพิพาทเกิดความเสียหายเนื่องจากถูกน้ำทะเลกัดเซาะและเป็นสนิมจำเลยที่ 1 ผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดเพื่อการเสียหายดังกล่าวอย่างไรก็ตามการที่ผู้ขนส่งมิได้ให้ข้อมูลและสอบถามผู้ส่งก่อน แล้วสินค้าพิพาทปนเปื้อนน้ำทะเลได้รับความเสียหายก็ยังไม่พอฟังได้ว่าความเสียหายดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะการละเลยหรือไม่เอาใจใส่ของจำเลยที่ 1 ผู้ขนส่งทั้งที่รู้ว่าความเสียหายอาจเกิดขึ้นได้เพราะยังมีความเป็นไปได้มากเช่นการว่าสินค้าอาจไม่ได้รับความเสียหายจำเลยที่ 1 จึงยกข้อจำกัดความรับผิดขึ้นต่อสู้โจทก์ได้ตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลพ.ศ. 2534 มาตรา 58 ครับ สรุปว่าสามารถที่จะจำกัดความรับผิดได้นั่นเองนะครับตามมาตรา 58 มาตรา 18 บัญญัติให้จำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้เพียง 10,000 บาทต่อ 1 หน่วยการขนส่งหรือกิโลกรัมละ 30 บาทต่อน้ำหนักสุทธิแห่งของนั้นแล้วแต่เงินจำนวนใดจะมากกว่าปรากฏว่าในข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับน้ำหนักของสินค้านี้ก็คือ 10,010 กิโลกรัมดังนั้นความรับผิดของจำเลยที่ 1 ต้องคำนวณตามน้ำหนักของสินค้าพิพาทเพราะมีจำนวนมากกว่าคำนวณจากหน่วยการขนส่งเป็นเงิน 300,300 บาท ก็คือเอา 30 บาทครับไปคูณด้วยน้ำหนักเป็นเงินจำนวน 300,300 บาท สรุปว่าผู้ขนส่งนะครับจะต้องรับผิดในความเสียหายเป็นเงินจำนวน 300,300 บาทนั่นเองครับ